ลงอีก
ไม่ถ้าลงอีกก็โดนไม่ใช่เหรอ
เออพอแค่นี้แหละ
แค่พอดูดีอ่ะ
เปิดกล้องยังครับ
เอาคือดับอ่ะเปิด
กุ๊กกิบดิได้ปะกุ๊กกิบนั่งเลยนั่ง
ก้มต่ำหน่อย
ไปเลยนะ
โอเค thank you
แย่ต่อกันคน
โอ้แต่ว่าแมงวันมันคือบ่นอนว่ะดึกดื่น
แย่ต่อกันคนนั่นเนี่ย
เดี๋ยว
อะไรมันวันถา
ให้เจ้าซอยเด้อ
ตรงนี้เพียบเลย
ก็
ยุง
ไปออดเปิดคลิปกับแบบของเงินๆจังหน่อยก่อนเฮา
เห็นถ้ามันไม่พอใช่ไหม
โอ้ย
เดี๋ยว
แมงวัน
เอาไว้เด่น โอ้เอามานี่
ยุง
เวลาเจ้าซอยมันจะดังเนาะ
เปิดไม่เด้อ
โอ้โหมาจากไหนเลือดเพียบเลย ตบเอง
เอาเลย
เลือดเต็ม
5 4 3 2 1 action
กินนี่ยังวะกินคือไอ้น้ำปลานี่ไหม
โอ้ย ห้าขวบเอ้ยตกใจ
โอ้ย
มันกินมันแยกบ่ออกเลยอันไหนกินน้ำปลาไหนกินไอ้
อย่าเสียงดัง
กินเดียวกันกินแบบเข้มๆอ่ะ
ยุงกัดปาก
เออ
มันบ่ออกเลยนี่
โอ๊ยตอนนี้ก็ตอมแล้วไม่รู้สิตอม อันนี้รู้สิตอมหอย
เจ้ากินเป็นบ่เนี่ย
กินเป็น
บ้านเจ้าเอิ้นว่าหยัง
หมู
ฮะ
โอ้ย
โอ้ยหมูนางร้องดีๆกล้องบ่เห็นมันเห็นแต่หัว
เห็น น้องก็เห็นน้องก็เห็น
เห็นแต่หัว
มันบ่แม่นหมู
เนื้อ
เออสิ้นดิบ
เฮ้ยถ่ายไปนั่น สวัสดีครับพอกันอีกแล้วครับผมเฮียตั้มหำต่ง ชาแนลกับอาจารย์ออด104
ครับผม สวัสดีครับผมมื้อนี้มี มือกุกมาซอยอีกแล้วมาซอยอีกแล้วมาซอยซอยเนี่ยจิ้มจุ่มอีกแล้วครับผม
เอาแนะนำตัว
อ๋อสวัสดีจ้าซื้อกุ๊บกิ๊บค่ะ
กุบกิบ
แมน
ซื้อยังเกาหลีกินสิ้นเป็นว่า
กินเป็น
ซื้อเป็นตะเสียบซื้อเป็นตะกวด
กินสิ้นมาเป็นกันเอา
เอากันเป็นจังซี่นะถ้ามีพอดี
เฮ้ย
เอ้าบ่แม่นติ
มันต้องปอกอย่างซี่
ต้องปอกก่อนซะเนาะโอ้ยแต่กินแจกข้าวก็ได้
มันต้องเอาทางไหน
มันต้องรวยลายรวยลายนี่อยู่
เป็นไงอ้าย
สวัสดีครับเอาสวัสดีอีกทีหนึงยังเป็นทางการมื้อนี้ก็ได้ดารานางเอกนักแสดง
ครับมี
มาจากไสบูบ่ฮู้แล้วก็บ่มีไผฮู้ว่าเพิ่นมาแต่ไสกุบกิบเนาะครับ อาจจะเห็นได้หลายๆเรื่อง เพิ่นว่าเพิ่นหลังจากที่ถ่าย MV เสร็จเพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนมากินจุนะ กินเป็นบ่เดี๋ยวจะเป็นไส้กิน ไปออดเจ้าสิกินจุให้กินหยัง
กินปีพุ่นแล้ว
เป็นยังไง
เป็นไงรสชาติ
แซ่บ
ว้าตัว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยุ่ง <laughs> อู้เลือดเออเสียดเล่าละ
เลือดออกเลย
เอาพี่น้องซอยที่
มาหน่อยสิซอย
เฮ้ย
นี่เอาตัวนี้
อันนี้เนี่ย
สุกๆเอาตัวนี้ลวก
อันนี้เนื้อพ่วง
ซอยอันใด
ซอยอันสุกก่อนก็ได้ข่อยบ่กินดิบข่อยกินแต่แนวอื่นดิบ
มื้อนี้ก็สิกินคือปลาแดกก็ได้หรอก
ๆเนี่ยก็หอม
นี่จ้า
อุ้ยแมงวันจานว่าเจ้าสี่แมงวันเฮ้ยสี่คนมื้อนี่
สีแมงวันผลมันหลายไปเนี่ย สี่คนสีมาได้ก็ได้หรอก
กินก่อน
เบิ่งก็หูเลยว่าเฮ็ดกับเขาวเป็นบ่ ผู้ใดก็รักผู้ใดก็หลง เบิ่งซอยเนื้อซอยเนื้อบ่ถนัดแต่ซอยผู้ชายถนัดถนัดเด้
ซอยทีทีใช่ไหม
ทีๆเลย
ไป
เดี๋ยวกินก่อนนะซอย
บ่
ซอย
เอานี่เอานี่เอานี่ให้จานอ่อน
อ๋อนี่ของอาจารย์
นี่ตับสดๆนี่เจ้าเรียกซอยเอาเลยจะมากันเลย เจ้าต้องกินน้ำเนี้ย
ได้เลย
บ้าพี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็น อีนี่เป็นปอบ <laughs> ขอโทษนะบ่แม่นครับ นี่ล่ะ
ตอนนี้ไงเลย
ลูกอีสานตัวแท้แม่นบ่เป็นคนจังหวัดใด
เป็นคนร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำจ้ะ
อำเภอใดร้อยเอ็ด
จำบ่ได้ลืม
โอ้ยอยากไปร้อยเอ็ด
ลืมไปบ้านเจ้าของ
เพราะว่าบ่อีแม่ อีแม่เป็นแล้วก็เป็นลูกอีแม่งงบ่
เออก็ฮู้อยู่ว่าอีแม่เป็น
ข่อยอยากไปร้อยเอ็ด
นี่เด้อ
ข่อยอยากเซ็ต ไปร้อยเอ็ด
บ่ บ่ต้องฮอดร้อยเอ็ดดอกก็เซ็ตได้คือกันล่ะ วิธีการ
นี่นะเนี่ย
เอาวิธีการกินที่ถูกต้องก็โต้ยเขามาอ๋อ
นี่ลูกอีสานตัวจริงนะพี่น้อง
นะ ได้ยินเสียงก็อิ่มละ
หืม
ปอบชัดๆข่อยยังบ่กล้ากินนะเอา
เป็นจังได
หาจานออซิมก่อนครับอันนี้ตอนนี้ตอนนี้
น้อยโหดเอาตรงนี้มันต้อง6คูณ4พี่
หืม
นี่
เออแบบนี้เนี่ยหืม
มาพี่น้องมากินน้ำกันครับ
หืม
มื้อนี้ซอยจุ
เออ เลือดเขาข้อไหม
มานี่เจ้าซอยก็ตับหวานให้จานออด
เอาตับข่อยบ่
เดี๋ยวจะตับเจ้าข่อยกินก็ข่อยเอา
ข่อยตับ
โอ้
เนื้อสดๆเนาะเนื้อพ่วงพี่น้องโอ้ยุ่งกับไร
ป้อนอาจารย์ออดก่อน
ของหมัก
เฮ้ยอย่าไปดูดนิ้ว
ดูดทอดนิ้วเป็นทางไหน
ไม่รสชาติเลยนะ
โอ้เจ้านี่บ่ไหวเด้อนี่เจ้า
หวานดีครับหวานข้นก่อน
เจ้าพิการวะ
นี่ตับลวกก็ไม่ได้เนี่ยบ่ได้กินตับลวก
โอ้ยุ่งกับไรอิหยัง
ยุ่งกัด
มาข่อยสิไล่ยุ่งให้
มันจะกัดนมกูเด้อ
ยุ่งกัดนะ
มันหลาย อาจารย์ออดสีไว้จังซี่
ท่านคำเนี่ยมีแต่ลูกข่อยหมดเลยอยู่นี่
ดีดีเพลินเพลิน
ความพันหมด กินข้าวกับนม
แก้วหวาน
เพลิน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 
เจ้ากินตาเบิ่งอ๋อ
ข่อยว่ามากินตับนี่ข่อยมากินตับตับเปียบติบ
อือหือผู้ใดเปิดเพลงเนาะ